อ๋อไก่โทรมาแล้ววะนี่ อ๋อโกโลนนี่ ฮัลโหล เอาโกโลน วันปือเรานี่ เออนั่นนี่วันว่าว่าโกลานมันโทรมาวันปือใครเป็นปืออาโกโลน อ๋อโกแป๊วไม่บายโกแป๊วไปเล่นแล้ว ใครเลยดอก อ๋อ หายแล้ววันนี้ก็ใครละบ้านกันนะโกโลนนะ เออเออไม่มีเวลาไปเลยไม่มีเวลาไปเลยแล้ววันนี้ทำอะไรกันบ้างที่บ้าน ฮะ ทำอะไรกันบ้างอ่ะเสียงอะไรเราโทรข่าวมานี่โกโลนนะ เออโทรข่าวอยู่เนี่ยผมเบื่อหมดเลยโทรข่าวนักหน้านี่ฮะ เออมันดูแลสุขภาพเหมือนกันนะเออเป็นห่วงทุกคนเนี่ยเป็นห่วงทั้งโกแป๊วทั้งโกลานทั้งโกโลนั่นเนี่ยเออดูแลสุขภาพกันด้วยช่วงนี้ อากาศมันไม่ค่อยดีอยู่ฝนตกตกตกจิตอ่ะ เออเป็นห่วงมันนะเป็นห่วงสามคนพี่น้องกันเนี่ยโกแป๊วโกลานโกโลนั่นเนี่ยเออเออเข้าใจเข้าใจเออไม่ผือไม่ผือ เออแต่ผมมีตังค์ผมไปอยู่แล้วไม่ต้องห่วงแต่ช่วงนี้ตังค์อ่ะไม่มันเปียเด้ เออนะมันผือเดี๋ยวก็ไปหากันนะนะแต่โกแป๊วโกโลโกลานเนี่ย เออโอเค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 เออแค่นี้ก่อนนะพอดีผมมีไส้ข้าวมาแล้วเด้ ครับครับเป็นห่วงนะครับรักนะครับรักทุกคนโอเคครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โกแป๊วโกลานโกโลนี่โอ้โทรมาได้รู้จริงอย่าง